สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับก็รับซื้อเหรียญนะครับคลิปนี้ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาเช็คเหรียญนะครับมีเหรียญส่งมาจากคุณมนัสวินนะครับเดี๋ยวมาเช็คดูนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับตรงปกไหมเป็นแบบที่ผมรับซื้อหรือเปล่านะครับอันนี้แกะแกะบันทึกคลิปไว้นะครับไม่ได้ตัดต่อนะครับมาดูมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัดกันให้ดูเลยนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ส่งเหรียญมาแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ มีจดหมาย นะครับ เป็นบัญชีธกสนะครับอันนี้คือคือเอ่อไม่แน่ใจว่าส่งเหรียญมาเองหรือเปล่านะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าส่งเหรียญอะไรมานะครับ เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดนะครับ แบบปกตินะครับเหรียญนี้ไม่ไม่ใช่เหรียญพระเศียรเล็กนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญแบบปกตินะครับอ่าอันเนี้ยคือคือคือส่ง ส่งเหรียญมาเองนะครับไม่ไม่ได้แจ้งกับทาง กับทาง กับทางเพจไว้นะครับหาที่อยู่แล้วก็ส่งเหรียญมาเองนะครับคุณมนัสวินนะครับคราวหลังนะครับ <laughs> ติดต่อมาก่อนนะครับว่าจะส่งเหรียญอะไรมานะครับนี่นะครับส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีเรียบร้อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เหรียญแบบที่รับซื้อนะครับนี่ดูดูกันเลยนะครับเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ เนี่ยนี่นะครับอันนี้เป็นบล็อกปกตินะครับไม่ได้รับซื้อนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นพระเศียรตรงด้วยนะครับเป็นเหรียญแบบหัวกลับนะครับดูชัดๆนะครับเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญบล็อกพระเศียรเล็กนะครับก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับอยากจะแนะนำนิดนึงนะครับคือใครที่ต้องการที่จะขายเหรียญนะครับศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนมีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆส่งมาให้ผมดูก่อนนะครับอันนี้เช็คดูแล้วนะครับไม่ตรงปกนะครับ ไม่ตรงปกนะครับอันนี้คือคือคือส่งเหรียญมาเองนะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งไปนะครับว่าไม่ใช่เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระเศียรเล็กนะครับนี่ดูชัดๆนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกธรรมดานะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ